สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับอ่าเครื่อง เพิ่มแรงดันนะครับ ไฟฟ้านะครับ แก้ปัญหาไฟตกนะครับ จากบริษัท Dr. Green ของแท้จากอินเดียนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนทุเรียนนะครับอ่าคือแปลงสวนของเรามีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าหน้าแล้งปริมาณการใช้ไฟก็ถือว่าสูงมากนะครับอ่าปัญหาก็คือไฟตกนะครับ ไฟตกอ่าไฟ ด้าน input เข้าก็หนักสุดก็ร้อยสามสิบโวลต์นะครับ อ่าตอนนี้อ่าเรามาดูกันที่หน้าจอนะครับ ร้อยหกสิบหกนะครับมองเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยสองสองที่หน้าจอครับร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบหกโวลต์ครับด้าน input นะครับอ่าด้าน output เดี๋ยวนะอ่าสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ซึ่งความสามารถของเครื่องตัวนี้อ่าด้าน input ต่ำสุดสามารถทำได้ที่เก้าสิบนะครับอ่าแล้วก็ อ่าเก้าสิบทำงานสามร้อยโวลต์ตัดนะครับ คือกระแสไฟตกเก้าสิบโวลต์ทำงาน กระแสไฟเกินสามร้อยโวลต์นะครับ ตัดการทำงานนะครับ ซึ่งอ่าหาก สวนไหนมีปัญหานะครับ ไม่ไม่ใช่เฉพาะใช้ได้เฉพาะอ่าในสวนนะครับ ใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็นคือเอาไปใช้ในบ้านได้หมดนะครับ แล้วแต่กำลังไฟนะครับเพราะมิเตอร์ตัวนี้อ่าหม้อปรับแรงดันตัวนี้นะครับ มีหลายขนาดนะครับ แล้วแต่ปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมขอแนะนำนะครับ อ่าแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับไมโครเทคนะครับ ถ้าใช้กับอ่าปั๊มขนาดสองนิ้วสองแรงนะครับ คือสบายมากนะครับ แต่ถ้าใช้กำลังไฟเยอะก็แนะนำเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ของยี่ห้อไมโครเทคนะครับ สี่เครื่องแล้วสำหรับผมนะครับ แปลง อ่าแปลงละเครื่องนะครับ เพราะว่าอยู่ในสวนส่วนมากก็ประสบปัญหาไฟตกนะครับ เมื่อไฟตกจะทำให้อุปกรณ์ของเราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับ เช่นหลอดไฟไม่สว่างนะครับ มอเตอร์ก็จะร้อนและสิ่งที่ แย่ไปกว่านั้นก็คือถ้าไฟตก อ่าทำให้เราต้องจ่ายค่าไฟมากโดยใช้เหตุนะครับ เพราะว่าเมื่อโวลต์ตกนะครับกระแสก็จะสูงนะครับทำให้อุปกรณ์มอเตอร์ของเราจะร้อนไหม้นะครับ เมื่อ ไฟ มาเต็ม น้ำก็จะแรง